โอ้ดอกมันไม่ได้เหมือนอย่างตรงนั้นจอย ไอ้นี่มันฝักมันนี่นะ เนี่ยฝักมันเนี่ย ฝักมัน คือว่าไอ้ที่พุทธมณฑลน่ะมันเป็นดอกสีม่วงม่วงนี่นะอันนี้มันพันธุ์อะไรอ่ะ นี่มันพันธุ์อะไรอ่ะ
อ๋อนี่มันต้นประดู่
เอาไปดูดอกมันนี่มันฝักมันหรืออะไร
ยังนี่มันปักมันดอกมันจะออก
น่ะ
นู่นร่องหน้าเดือนเมษา
ยายเนี่ย ฝักมันเนี่ย
เอาปักมา เอามาให้แล้วนู่นเจ
ฝัก
เก็บมาให้เรียบร้อยแล้ว
ถ่ายน้ำแล้วก็จบแล้วไป
ไปแช็คใต้ไว้ในนี้
ค่ะค่ะปิดบ้านแล้วเหรอ
ครับ
โอเค
ทีนี้ใต้ไว้ใน
อันนั้นมาใส่ไปในนั้นเลย
กล่องหรือในกระเป๋านี้ก็